ครับพี่น้องชาวยูทูบบ้านเฮาสุภูทุกคนครับ มาอีกครับผม มาพ่อกระบวนเพิ่นแห่นาคครับก็เลยเขาร่วมน้ำเพิ่นเลย เขาร่วมมาจะใส่นี่ มาพ่อกระบวนเพิ่นแห่นาคก็เลยเขาร่วมน้ำเพิ่นครับ โบสถ์บ้านผม
เจ้าดอกก็ถือน้ำด้วย
ครับ ไปพี่น้อง ร่วม โบสถ์น้ำกันครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวมันอยู่ท่านหน้าครับต้องไปก่อน แล้วนะครับ มีแต่เด็กตัวเล็กๆมาเก็บหน้าครับ เอาไปน้อง มาน้ำกันครับเมื่อย หนักเข้า พยาบาลน้ำกระบวน น้ำเทียมด้วย พยาบาลหมู่19ครับ นี่ครับประเภทนี้อีสานเขา ขอนแก่นอีสานมันถือครับ ขนาดบวชผู้เดียวนะครับพี่น้องเนี่ย มันจะมีบวชอีก บุญนันหกครับ สาวๆนิดหน่อยหลายครับ นี่รอบที่สองแล้วครับรอบที่สองแล้ว อันนี้คือการแล่นเจ็บหนักครับผม พี่น้องบ้านเฮาหลายครับ โอ้หอนหอนหอนพี่น้องคึม เก็บหนักน้ำมันครับได้อันนี้ครับตำดากเอาเลยครับเก็บหนักครับเก็บหนัก นี่ผู้วานครับผู้วาน ไหนพอเรามีพอแล้วยัง สงสัยเราดิโดบเข้าไปหลายเราปวดขาเรายังเลย เห็นไหมพี่น้อง ความมวลความซื่นของหมู่บ้านเฮา โอ้ ได้พอรอบที่สามมาหน่อยเมื่อยแล้วบัดนี้ ไปแล้วครับไปแล้วเพื่อนน้ำกลนหมูไปได้บุญหลายกว่าหมู เพื่อนน้ำกลนหมูไปได้บุญหลายกว่าหมูเพื่อนน่ะ ผู้หน้าคนสวยเลยเนี่ย ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
จำชื่อเราอะไร
ตัวเล็กตัวเล็กโอ้ยโอ้ยนี่ครับตัวเล็ก อีแม่ผมตัวน้อยก็มูยางมาท่านมูครับอันนั้นผู้อารักขา
บุญนี่ไม่แพ้มันแจก
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่25ครับผมเกิดด้วย ผู้ใหญ่บ้านหมู่25อันนี้โพดอันนี้โพดเนี่ยครับยางมาท่านหมู่โพดเนี่ยเนี่ย
โอ้ย
จักรอบแล้วจักรอบแล้วจักรอบแล้วนี่
แล้วก็รอบสุดท้าย ขึ้นแล้ว
ไปแล้วครับพี่น้องจะเข้าโบสถ์บวชแล้วครับ ไปเป็นมวนอยู่รถแห่ครับมวนรถแห่ ไปพี่น้อง ย้ำตัวเข้าโบสถ์แล้ว ก่อนที่เข้าโบสถ์ครับ สร้างกระแส อันนี้คือพระเอกประจำช่อง
เอาไปแล้วนะอยู่
เสียบช่อง โบสถ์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  วัดตาลยังครับผม ไม่มีไฟเบือนแล้วก็มุ่งควรไปครับ ครับพี่น้อง บุญทา เยอะน้ำ ไปแม่ไปแม่
เอาไปโคกน้องหน้าเด้อ
ครับ
โคกน้องหน้ารถก็ยังหัวเบาโคกน้องหน้า
ยัง รถแห่
แค่เอาไปโคกน้องหน้าไปเต็มคุณเลย
ครับ ครับครับแม่ ไปพี่น้อง ไปดูแล้วก็นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับเกษตรสายฟ้าครับผม สวัสดีครับ พอกันใช่ไหมครับผม